คำขอขมา ถอนคำสาบาน อธิษฐาน สาปแช่ง ฉบับวัดหน้าพระเมรุ หรือวัดหน้าพระเมรุราชิการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา Ukāsa accayo me bhante accagamā yathā bālo yathā mūḷho yathā akusalo yo ahaṃ tumhe apasādetabbe amaññasiṃ tassa me bhante tumhe accayaṃ accayato paṭiggaṇhatha āyatiṃ saṃvarāya. ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้กระทำล่วงเกิน ด้วยอกุศลจิต ดลให้ทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่องค์เทพ องค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พญายมราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏิจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น กระทำการเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี นำเรื่องที่ไม่จริงไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด คิดเข้าข้างตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ใจคิดคดทรยศ หักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสุรกาย ยักษ์ มาร เหล่าใด อทิสมานกาย พวกมีกายแต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ ร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ นับประมาณไม่ได้ รวมถึงในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นี้ ข้าพเจ้าสำนึกผิด ในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ทุกพระองค์ ทุกท่าน ทุกรูป ทุกนาม ทุกตัว ทุกตน ทุกจิตวิญญาณ ทุกภพ ทุกภูมิ โปรดงดโทษ อโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เวลานี้ เพื่อจะได้ไม่มีเวรติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ไปในภพภูมิเบื้องหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรแต่เพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนา และอัญเชิญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพ ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดจงมาเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้า ออกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ขอถอนคำสาบาน คำอธิษฐานที่ผิด และคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาต พยาบาท ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะ ทิฏฐิ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ได้สาบาน อธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง ปจุทรามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง ปจุทรามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฐานัง ปจุทรามิ คำสาบานใดๆ คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติพลัดพราก ถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ นะถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ คำสาบาน คำอธิษฐาน และคำสาปแช่งอันใด ที่คนอื่นทำแก่ข้าพเจ้าไว้ เพื่อให้ถึงแก่ความวิบัติ พลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติ ขอให้หายสูญไป ณ บัดนี้ นะศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล สูญด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ข้าพเจ้าขออำนาจแห่งพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อำนาจพลังทิพย์ พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยันจันทรา ดารารัศมี พลังบุญอันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์ สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย โปรดแผ่รัศมีให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิบากกรรมทั้งหลายทั้งปวง จงพินาศสูญไป และขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ